ทำ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากโปรแกรมนี้เราจะทำอะไรกันบ้างมา เรามาเริ่มกันเลย ตรงนี้นะครับก็คือ ชื่อโปรเจกต์ก็คือ Body Key Challenge เก้า เบอร์ครั้งที่เก้านะครับรวมพลังฟิตพิชิต Osaka นะครับแข่งขันลดน้ำหนักด้วยโปรแกรม Body Key นะครับชิงรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยว Osaka ประเทศญี่ปุ่น มูลค่ารวม สิบเก้า ล้านบาท นอนไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็ยังมี ร่วมฉลองเก้าครบเก้าสิบปีของ Nutrilite นะครับที่ จะมีการ มอบรายได้บางส่วนมอบเงินบางส่วนนะครับให้กับโรคหัวใจเด็ก นะครับทำให้ทุกการลดน้ำหนักของคุณมีความหมายมากกว่าทุกครั้งน้ำหนักที่สูญหายไปนะครับจะเป็นเม็ดเงินที่สนับสนุนมูลนิธิโรคหัวใจเด็กนะครับน่าจะโรคหัวใจเด็กนะไม่ใช่โรคมะเร็งเด็กมาดูกันนะครับและในกลุ่มของเราเราจะมี การใช้โอกาสหรือจังหวะของ Osaka นี้ยังไงบ้างมาดูกันก่อน เริ่มต้นด้วยอันนี้ เริ่มต้นด้วย ชุด เริ่มต้นควบคุมน้ำหนัก Body Key ครับหนึ่งชุดมูลค่าตั้งแต่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทอย่าเพิ่งตกใจนะครับมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนครับ ในชุดของ เริ่มต้นควบคุมน้ำหนักเนี่ยครับเราจะมี การเริ่มต้นอะไรบ้างนะครับ Body Key รสใดก็ได้นะครับ แล้วก็โปรตีน สี่ร้อยห้าสิบ กรัมถึง ห้าร้อย กรัมเนี่ยครับรสใดก็ได้สามกระป๋องหรือ All Plant Protein ขนาดใหญ่หนึ่งนะครับ Body Key รสใดก็ได้เนี่ยรวมรสใหม่เบอร์รี่ด้วยนะครับแสดงว่าพรุ่งนี้ มีประชาชนมหาศาลชาว amway ต้อง กว้านซื้อเบอร์รี่กันแน่นอนเพราะเป็นรสใหม่ แล้วก็ Double X ไฟโตเบนสองกล่องหรือว่า refill แบบหนึ่งกล่องนะครับน้ำมันปลาสองขวด โปรไบโอติกหรือโปรไบโอติก W สองกล่อง In Body Band ครับนี่ In Body Band In Body Band นะครับ จำนวนหนึ่งชิ้น มีสายสีดำกับสีแดง แล้วก็ Master Code สำหรับใช้กับแอป Body Key สำหรับแอป Body Key อันนี้นะครับนี่ แอป Body Key อันนี้ แล้วก็อุปกรณ์เสริมประกอบด้วยแก้ว shake Stainless Steel รุ่น Radiant รุ่น Radiant นะครับมูลค่าเก้าร้อยบาทหรือรุ่น Marvel ก็ได้ แต่ว่าคนน่าจะชอบรุ่นใหม่มากกว่าเนาะนี่รุ่นนี้ สีสันแบบว่า หรูหราสง่างามนะครับ Marvel นี่ก็ดูดู ดูอ่าซูเปอร์ฮีโร่ไปเลยแต่อันนี้ดูผู้ใหญ่เลยครับดูหล่อเลยเนาะอันนี้คือชุดของชุดควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ยังมีอีกชุดหนึ่งครับรุ่นชุด Signature รุ่น Signature นะครับด้านล่างด้านบนก็จะเหมือนกันแต่ว่าด้านล่างก็จะประกอบด้วย Green Tea Plus สองขวด Green Tea Plus เนี่ยคือช่วยละลายไขมันให้มันเป็นเหลวๆครับนึกถึงเทียนแล้วกันเอาเอาไฟไปลนเทียนนะ เป็นอารมณ์นั้น แล้วก็ เอ็กซ์ เอส Ignite Light Powder สอง กล่องนะครับ Ignite คือตัวเร่งเผาผลาญไขมัน เพราะฉะนั้นคนที่จะลงเอาเอาเปอร์เซ็นต์ไขมันลงนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ยังมี Master Code แต่ว่าชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้อ่าชุดนี้ไม่ต้อง In Body นะครับอ่าโอเค ชุดที่แล้วมีชุดที่แล้วมีนาฬิกา ชุด Signature ไม่มีนาฬิกานะครับ ราคา สองหกหกสองสาม ถึง สองเจ็ดแปดห้าหก ที่มีราคามันผันผวนอยู่อย่างนี้ เพราะว่าบางคนเลือกโปรตีนแบบนึง บางคนเลือกโปรตีนแบบไหนแบบนู่นแบบนี้ ซึ่งราคาของโปรตีนมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่บางเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่แต่ละชุดมันก็เลยจะมี rate ราคาที่ น้อยสุดถึงมากสุดนะครับ ทีนี้การร่วมทีมครับเป็นยังไงครับ ทีมหนึ่งจะเข้าแข่งขันกัน สี่ คนนะครับ โดยสมัคร สอง รูปแบบ รูปแบบแรกนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็คือการลดแข่งขันลดน้ำหนักแบบรุ่นทั่วไป ไม่จำกัด บี เอ็ม ไอ ของคนในทีมครับอ้วนบ้างผอมบ้างได้มาคละกันอยู่ในนี้ แต่รูปแบบที่สองครับ ทุกคนในทีมต้องมี บี เอ็ม ไอ Body Mass Index มากกว่า หรือเทียบเท่า ยี่สิบแปด ก็คือ ยี่สิบแปด up คือไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ รุ่นไซส์ เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปสำหรับรูปแบบที่สอง แต่รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยครับคละกันได้ จะอ้วนจะผอมอะไรก็จอยกันได้ นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราในทีมของเรามีคนหลากหลาย เราเข้าอยู่รูปแบบที่หนึ่ง แต่ถ้าเรามีคนอ้วนทั้งหมดตัวใหญ่หมดเลย เราเข้าอยู่ในรูปแบบที่สองของการแข่งขันครับ ทีนี้ รางวัลของการสมัครก็จะมีอุปกรณ์นะครับพร้อมวิดีโอสาธิตจากคุณเมจินะครับ สายยางยืดสำหรับออกกำลังกาย ลูกบอลออกกำลังกาย แล้วก็ Plant to Table ชาขาวหนึ่งกล่อง แล้วก็ชาอู่หลงหนึ่งกล่อง แล้วก็สำหรับทีมที่นักธุรกิจใหม่เข้ามาจอยนะครับ ที่มีอายุสมัครไม่เกิน เก้าสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่สมัครก็คือนับย้อนไปตั้งแต่วันที่สมัครออกไป เก้าสิบ วันเนี่ยครับ ก็จะรับฟรีแก้ว shake Nutrilite หนึ่งใบ เลือกได้ หนึ่งใบมูลค่า แปดร้อย บาทนะครับ รุ่นนี้ก็ ใหญ่โตมโหฬารดีนะครับ ก็ ถามคุณแฟร์ได้นะครับ แก้วแบบนี้ใบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็พิเศษครับสำหรับผู้ร่วมแข่งขันในชุดควบคุมน้ำหนัก Body Key นะครับ จะรับจะรับฟรีนะครับ สายรัด In Body Band สาม มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้ครับ ซื้อชุดโปรแกรม Body Key หรือซื้อโปรแกรม เอส โอ พี Wellness อ่าหมายคนบอกว่า เฮ้ย เราเป็นเราเป็นสมาชิก เอส โอ พี อยู่อะแล้วเราต้องซื้อชุดเมื่อสักครู่ สอง ชุดนี้ไหมนะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือซื้อสมัครด้วยชุดโปรแกรม Body Key เนี่ยแหละครับ ก็มีตั้งแต่ สอง ชุดเมื่อกี้เนาะ ราคาก็บอกไปเมื่อกี้ก็คืออ่าชุดเริ่มต้นควบคุมน้ำหนัก Body Key แล้วก็ชุดควบคุมน้ำหนัก Body Key Signature ชุดใดก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก เอส โอ พี Wellness แต่ว่าแบบที่สองครับ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อโปรแกรม เอส โอ พี Wellness ในตะกร้า Beyond ก็คือตั้งแต่ หกพัน บาท ตะกร้า basic ก็คือ สองพันห้าร้อย เนาะตะกร้า Beyond ก็คือ หกพัน บาท ถ้าเราซื้อ Beyond อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ สอง เดือนก่อนเดือนสมัคร อ่าของเดือนก่อนเดือนสมัครนะครับ ถ้าเราสมัครพรุ่งนี้ก็ย้อนกลับไป สอง เดือน แต่เราถ้าสมัครเดือนตุลาก็ย้อนลงมา สอง เดือน ถ้าซื้อ Beyond อยู่แล้ว หกพัน บาทนะครับ อย่างน้อย สอง เดือนที่สมัครนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ร่วมรายการโปรแกรมเข้าแข่งขันได้เลย ดีไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อชุด Body Key ลดน้ำหนักหรือชุด Signature ถ้าเรามี Beyond ส่วนตัวอยู่แล้ว ใน สอง เดือนเราก็เข้าแข่งขันได้ครับ อ่าอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตะกร้า Beyond เนาะนะครับหนึ่งก็คือซื้อสินค้าเดิมที่เลือกในเดือนที่หนึ่งจนถึงเดือนที่สี่จนจบการแข่งขันเนาะหรือว่าซื้อซื้ออันนี้เดี๋ยวค่อยเราค่อยกลับมาดูรายละเอียดของ เอส โอ พี กันเนาะแต่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของการทำ ชุดลดน้ำหนักกับชุด Signature เป็นหลักก่อน นะครับแล้ววิธีการสมัครก็จะทำได้สองแบบครับสมัครที่ Amway Shop ทุกสาขาหรือสมัครผ่านเว็บไซต์ Amway ก็สแกนเข้าไปตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารวมๆกันครบสี่คนแล้วเราก็ไปที่ช็อปก็ได้ครับเพื่อไปสมัครเลย มันก็จะสะดวกดีนะครับสำหรับเราทั้งทีมที่ได้จะสมัครสมัครได้พร้อมๆกัน ครับ ขออนุญาตนะครับ อ่ามาต่อกัน ปึ๊บอ่ารางวัลชมเชยแปดทีมนะครับจะได้รางวัลเงินสดมูลค่า สองหมื่น บาทต่อทีมครับส่วนรางวัลชนะเลิศเจ็ดทีม จะได้แพ็กเกจเที่ยว Osaka ประเทศญี่ปุ่นชมดอกซากุระเช็คอินแลนด์มาร์คมากมายมูลค่า สามแสนสองหมื่น บาทต่อทีมพร้อมรับรางวัลเงินสดอีก สองหมื่น บาทต่อทีมเช่นกันนะครับแสดงว่ามีผู้ชนะที่จะไปญี่ปุ่นเนี่ยครับเจ็ดทีมคูณสี่คนเนาะส่วน แปดทีมก็จะได้รับเฉพาะเงินสด สองหมื่น บาทต่อทีมครับ อ่ะเรามาดูกัน ถ้าเราเลือก เฉลี่ยเฉลี่ยกลางๆที่ สองหมื่น กว่าเนาะ เราซื้อชุด Body Key จะเป็นควบคุมน้ำหนักหรือ Signature ก็ตามนะครับเราจะมี พี วี ส่วนตัวของเราอยู่ที่ แปดพันสามร้อยสี่สิบหก พี วี นั่นก็คือเทียบเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ และมีโบนัสคืนกลับมาที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท ปึ๊บ จากนั้นนะครับ เมื่อเรากรุ๊ปทีมเพื่อเข้าการแข่งขันนั่นก็หมายความว่าทุกๆคนเขาก็จะมี พี วี ประมาณนั้นจริงไหมครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ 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 และเขาก็จะมีโบนัสคืนกลับไป หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาท หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บาทแต่ว่าเราในฐานะ upline ครับ เราก็จะมี พี วี รวมอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน สามร้อยแปดสิบสี่ พี วี นั่นคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราก็เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ บี เอฟ ด้วยจริงไหมครับ นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าโครงสร้างของการทำตัวนี้ผมแนะนำให้ร่วมทีมกับองค์กรของตัวเอง นะครับถ้าเป็นไปได้นะมันจะเข้าสู่นี้แต่ถ้าเกิดเราร่วมกับ sideline มันก็โบนัสมันก็จะต้องคิดกันตามแผนการตลาดไป แต่ในกรณีนี้ถ้าเราร่วมกับองค์กรหรือ downline ใหม่ของเราเลยใหม่สดเลยเพราะนั้นเพราะฉะนั้นโปรแกรมเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยครับโปรแกรม Osaka เนี่ยครับมันเป็นโปรแกรมที่เราสามารถ ชักชวนเพื่อนใหม่ๆที่ไหนๆก็อยากลดน้ำหนักอยู่แล้ว จริงไหมครับไหนๆก็อยากลดน้ำหนักอยู่แล้ว เขาก็สามารถที่จะ สักครู่นะครับ โอเคไหนๆที่ลดน้ำหนักอยู่แล้วเขาก็ซื้อทีเดียวนะครับได้โบนัสคืนได้เป็น หกเปอร์เซ็นต์ แล้วยังมีโอกาสตั้งใจลดน้ำหนักให้ได้ประสิทธิภาพเพื่อได้รางวัลไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้โปรแกรมนี้เป็นการสปอนเซอร์คนใหม่ได้เลยในองค์กร อ่ะเรามาดูกันฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยคือรูปแบบของ การทำงานคือตัวเราและมี downline สามคนเข้าร่วมการแข่งขันด้วยกันเนาะ ฝั่งขวาคือรายได้ครับ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบสี่ พี วี เนี่ยมันก็เทียบเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบ บาท เมื่อเรานำไปคูณกับส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับมันก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บาทแต่ว่าเราต้องลบเพื่อนของเราทั้งหนึ่งคนคนที่สองและคนที่สามคนไปคนละ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด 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 นะครับเราก็จะเหลือโบนัสที่ แปดพันแปดสิบแปด บาท แต่ว่าครับเราเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น บี เอฟ ด้วยจริงไหมครับ นั่นก็หมายความว่าเราก็ได้โบนัสเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดพัน ครับ เราได้โบนัสเพิ่มขึ้นมาเราก็จะรวมเป็น เก้าพันเจ็ดร้อยห้า บาท นะครับขาดไปนิดหน่อยก็จะถึง หนึ่งหมื่น บาทแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ชุดที่เราซื้อเข้าไป สองหมื่น บาทเราได้โบนัสกลับมาเกือบ หมื่น บาทก็คือเราเกือบได้ทุนคืนค่าชุดลดน้ำหนักสองเดือนแล้ว สังเกตไหมครับว่าถ้าเราวางแผนดีๆนะครับเราจะ อ่าโอเคอ่ะมาเรามาคำนวณกันเนาะเมื่อกี้มัน สองหมื่นหกพัน กลมๆแล้วกัน สองหมื่นหกพัน กลมๆลบด้วย เก้าพันเจ็ดร้อย เนาะ ก็เท่ากับว่าเราจ่ายค่าลดน้ำหนัก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท อ่าแล้วถ้าคิดเทียบเป็นมื้ออาหารแล้วครับ หนึ่งเดือนมันมีเรากินเช้าเย็นเนาะหนึ่งเดือนเช้าเย็นหนึ่งเดือนก็คือหกสิบมื้อสองเดือนก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบมื้อหารหนึ่งร้อยยี่สิบ ตกแล้วเราสามารถลดน้ำหนักด้วยโปรแกรม Body Key พร้อมกับแข่งขันได้นะครับ ในมื้อ Body Key เต็มสูบแบบเมื่อกี้เลยครับ เพียงมื้อละ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท แปดสิบแปด สตางค์ แปดสิบสาม สตางค์ ประหยัดมากนะครับ ถ้าใครจะวางแผนลดน้ำหนักแบบ สอง เดือนเอาให้แบบเห็นผลเลยนะครับ เข้าโปรแกรมนี้แล้วก็ชวนเข้าโปรแกรมครับ เราจะเหลือค่าทาน Body Key มื้อละ หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบหก บาท ประหยัดมากครับ คุ้มสุดๆ อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะมาทำหน้าของการประหยัดเนี้ยให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้คือเมื่อเราเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ บี เอฟ อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าขยับในเดือนต่อไปล่ะ ปึ๊บ ในเดือนต่อไปถ้าเรานะครับ มีกลุ่มที่ downline ของเรานะครับ จอยทีม กลุ่มที่ สอง สาม และ สี่ ห้า นะครับ ทั้ง สี่ กลุ่มเขาก็จะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีรายได้กลับไปที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เนาะ แต่ว่าเราอะครับ เราก็ใช้สินค้าส่วนตัวในหมวดอื่นที่ไม่เกี่ยวกับกลุ่มการแข่งขันอีกประมาณ หนึ่งพัน อีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พี วี เราก็จะกลายเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ เมื่อเราเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น พี วี หรือเทียบเท่า สี่แสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เราก็จะได้ส่วนลดคืนที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท แต่เราต้องแบ่งจ่ายกลุ่มเหล่านี้ออกไปนะครับ แบ่งจ่ายกลุ่มเหล่านี้ออกไปคนละ หมื่นสอง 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 กว่า หมื่นสอง กว่า เราก็จะมีโบนัสเหลือที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า แต่ว่าครับ เราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าเรายังมีโครงสร้างของ บี เอฟ และ บี บี อยู่ครบ เราก็จะได้โบนัสคืนกลับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นั่นหมายความว่าจาก สี่หมื่นเก้าพัน เราก็จะกระโดดโบนัสเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ เราก็เรียกว่าเราได้กินกินฟรีแล้วแหละนะครับ แบบที่ถ้าเราเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะได้มื้อ Body Key มื้อละ หนึ่งร้อยสามสิบหก บาท จริงไหมครับ แต่ถ้าเราเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เราได้เงินทอนมาอีก รวมๆ ห้าหมื่น นะครับ นี่คือแผนการทำงาน เพราะฉะนั้นสรุปก็คือนะครับ เราจัดทีมเข้าแข่งขันด้วยการใช้โปรแกรม Body Key นะครับ ชวนคนที่มีเป้าหมายจะลดน้ำหนัก แล้วคุ้มที่สุดก็คือลดแล้วได้เที่ยวต่างประเทศด้วย จริงๆแล้วตลอดทั้งปีบัญชีที่ผ่านมาก็มีคนลดน้ำหนักตลอดเวลาจริงไหมครับ แต่เขาไม่ได้ไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ไปต่างประเทศ เขาก็จะได้ของแถม และถ้าเขามีคนที่เดินตามเขามาด้วย จัดเซตกลุ่มแบบนี้ในแบบของเราเดือนนี้ นั่นก็แสดงว่าค่าคอร์สของเขามันก็จะลดลงไปด้วยนะครับ อืม ทีนี้ คุ้มที่หนึ่งครับของโปรแกรมนี้ก็คือ Body Key ครับลดใดก็ได้นะครับ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับอ่านี่คือของแถมคุ้มที่หนึ่งเนาะส่วนคุ้มที่สองครับ ทั้งหมดทั้งโปรแกรมทั้งสอง Signature และโปรแกรม Body Key ปกติลดน้ำหนักปกติ ก็สามารถรับสิทธิ์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนได้ กับบัตรอะไรบ้างครับ อันนี้ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องปัญหาของบัตรเราก็จะงงๆกันว่าเฮ้ยแล้วบัตรไหนบัตรไหนล่ะ บัตรนี้ครับ บัตรกสิกร Amway Card บัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรเงินด่วน Express Cash ของกสิกรผ่อนได้นานหก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ หก เดือน ส่วนบัตรในเครือกรุงศรีที่ร่วมรายการครับ บัตรเครดิตกรุงศรีทุกหน้าบัตรนะครับ แล้วก็พวก First Choice อย่างเงี้ย ผ่อนก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนครับ พร้อมรับเครดิตเงินคืนตามเงื่อนไข จากนั้นครับ บัตรเครดิต ที ที บี บัตรเครดิต ที เอ็ม บี บัตรเครดิตธนชาติ บัตรสินเชื่อบุคคลธนชาติ Flash Plus บัตรกดเงินสด ที ที บี Flash นะครับ ก็เหมือนกันครับ ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนนะครับ มาดูกันว่าสมมุติว่าเราเลือกโปรแกรมที่ สองหมื่นเจ็ดพัน หาร หก ก็คือเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ นี่คือรายจ่ายเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาท เช้าเย็นก็คือมื้ออาหารต่อเดือนนะครับปึ๊บจากนั้นก็คือบัตรที่ร่วมรายการอีกก็คือบัตรเครดิตของไทยพาณิชย์ครับ บัตรเครดิต Class X บัตรกดเงินสด เอส ซี บี Class X Speedy Cash ก็เหมือนกันครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน แล้วก็ เค ที ซี ครับ สินเชื่อ เค ที ซี Pal ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนเช่นกัน รวมถึงบัตรธนาคารของ Citibank ครับ บัตรธนาคารของ Citibank เงื่อนไข เงื่อนไขใช้คะแนนไม่ใช่ <laughs> อ่านผิด บัตรเครดิต Citibank ก็เหมือนกันครับ ผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนั่นคืออ่ะย้อนกลับนะครับ มี Citibank มี เค ที ซี มีไทยพาณิชย์ มี ที ที บี ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับ ธนชาติกดเงินสด ที ที บี เงินสด เครดิตกสิกรไทย Express Cash กสิกรไทย แล้วก็กรุงศรี ทุกหน้าบัตรที่ร่วมรายการครับ ก็หลายอันบัตรเซ็นทรัล บัตรเครดิตโลตัส บัตรเครดิตโลตัสก็ได้นะครับ ใครมีบัตรเครดิตโลตัสก็สามารถร่วมได้นะครับ เปิดกว้างมากๆเลย บัตรกรุงศรีเพื่อช้อยอันนี้ได้อยู่แล้ว บัตรเครดิตดิจิตอล วีซ่าแพลทินัมครับ เต็มไปหมดนะครับสำหรับการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน